เออ ไปไหว้พระด้วยไง ไปไหว้พระไอ้วัดมันไปแก้บน วัด วัดเชียงใหม่วัดอะไรนะที่ดังๆอ่ะแม่ เออ ไอ้ภูมิไปแลกหนาไม่ยอมโทร ก็ว่าแม่แม่ไม่โทรมา อืม เดี๋ยวรอตังออกก่อน เออล้างล้างฮะวัดหลวงพ่อทันใจไป3-4 วันนะแม่ แล้วก็กลับมาแล้วก็ไปการกับไอ้เจ้หมิวไอ้เจ้หมิวแม่มันจัดทริปการ รู้แล้วก็ไม่ได้อยากไปแต่ว่าไอ้วัดมันนี่แล้ว รู้ อะไรนะ
ต้องดูแลตัวเองด้วยเข้าใจไหม
อะไรแม่
มาอยู่ห่างไกลอย่างนั้นน่ะพี่น้องก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหมลูก
อืม
ต้องดูแลตัวเอง แม่ก็เป็นห่วงมึงเลยนะเป็นอะไรต่ออะไรห่างไกลพ่อแม่
อืม
ความเป็นอะไรขึ้นมาล่ะใครจะดูแลฮะ
อืม รู้แล้ว
ย้ายมาอยู่บ้านเราได้แล้วเข้าใจไหมลูก แม่ไม่อยากให้ไปอยู่อย่างนั้นแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหม ให้แม่เป็นห่วงเลย
อืม รู้แล้ว
ถึงพ่อแม่เป็นห่วงลูก
อืม
แล้วไปกันกี่คนนะลูก
หนูไปไกลวัดสองคนบินไปกันสองคนเสร็จแล้วก็ ขากลับมาตอนแรกจะไปถึงวันที่8แต่ว่า ไอ้เจ๊หมิวแม่มันจัดทริปไปการไงหนูไอ้เจ๊หนูก็เลยจองตั๋วใหม่อีกรอบนึงเพื่อกลับ
แล้วจะกลับบ้านวันไหนเนี่ยพ่อบอกจะกลับมาวันที่10 คือพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกว่าจะกลับตอนแรกว่าจะกลับไงแต่วันเกิดพี่สลา11ไงหนูกะว่าเดี๋ยวรอวันเกิดก่อน
เกิดใคร
พี่สลาไง
อ๋อ
เดี๋ยววัน2-3 วันหนูจะไปหาหมออยู่แม่
ไปหาหมอดูแลตัวเองบ้าง
ไม่ใช่หนูกดไหลย้อนนี่แหละที่ไปล่าเกาะล่าสุดอะ
ไปดูแลตัวเองบ้างลูก เข้าใจไหมแล้วประกันเรารักษาเราจ่ายเพื่ออะไรเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไปรักษาประกันเลยประกันที่เราทำเอาไว้เข้าใจไหมลูก
รู้แล้วไม่แต่คือมันต้องนอนถ้ามันไม่นอนเราก็ไม่ได้
นะถ้าไม่นอนก็คือเขาไม่จ่ายใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องเสียเองเราไม่ได้ซื้อตรงนั้นไว้ไง แบบว่ามันก็เสียทีครั้งละพันสองพันอย่างที่เคยเสียอุ้ย
นะ
แดงว่ะ มันก็เสียที่ซีแบบครั้งละ1,000-2,000ปกติ
เดี๋ยวก็ไปเท่าไหร่
ก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะแม่หนูไปโรงพยาบาลอันเนี้ย อะไรวะพระรามเก้าอ่ะแม่ใกล้ๆคอนโดเนี่ยแล้วหนูก็ ไปแล้วเขาก็ เสียแบบ2-3 พันทั่วไปอ่ะแม่มันแค่ตรวจกับยามันแต่ค่ายาไม่แพงเหมือนโรงพยาบาลแถวบ้านเรานะที่เอกชนที่หนูเข้า
ก็จะโทรพลอยโทรหาพี่พลอยพี่พลอยว่าพี่พลอยกลับมาที่ติดเลย จะรอมันอยู่นี่ไม่มาอีกแล้ว
หนูขอดูอาการก่อนแม่14 วัน
ฮะ
ยังไม่อยากกลับบ้านหนูไปนู่นไปนี่เยอะไงไม่อยากกลับบ้านขอดูอาการสัก14 วัน
ดูกันอะไรอ่ะ
ก็ช่วงนี้โรคมันเยอะไม่อยากกลับบ้านเข้าใจไหมขอดูอาการก่อน
ก็อยู่แต่ในห้องไม่ต้องออกไปไหนนะ
ก็เลยยังไม่อยากกลับไปบ้านเพราะกลัวเป็นไรแล้วพ่อแม่นี่ เดี๋ยวติดกันหมดอีก
แม่ก็หากินยาว
เลย
เป็น
อืม
เจ็บคอบ้างอะไรบ้างก็ กินยาแม่
อืม อืมอืม หนูว่าแต่ว่าหนูก็ไม่ได้มีไข้อะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอก็
ทน ไปเลยไปหาหมอเลย
อืม ไม่แต่แป
หายามากิน
ไม่อันนี้หมอนัดไง ที่ว่าโรคที่ว่ากรดไหลย้อนหนูไปหาแล้วหนูปวดท้องมากแม่หนูก็เลยไปหาเขาก็เลยให้ยามากินหนูก็ไม่ได้กินตรงเวลาหรอก ลืมมั่งตื่นไม่ทันมั่งขี้เกียจมั่ง เลยไม่ได้กินเลย
บอกว่าวันเกิดตลาวันไหนอ่ะ
11เดี๋ยวโทรหาแม่ใหม่อีกทีก็ได้วันเกิด
แล้วแม่ว่างแม่จะตำพริกกะปิตาแดงไปให้ใส่กระปุกไปให้
พี่เลนอะไรอยากจะกินแม่ไม่ตำว่างตำให้สักที
เลนลืมไปที่ว่าเลน
พี่เลไม่ใช่พี่ลา
ตำให้เลนอ๋อนี่ของตลาใช่ไหม
เออไม่ใช่พี่ลา
เดี๋ยวตำไปให้ตลามันแล้วกระปุก
แม่ อันเนี้ยอยากกิน มะเขือป่นอ่ะ อยากกินเขือป่นใส่ปลา
อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินล่ะลูกฝีมือแม่น่ะก็อยู่ห่างไกลเหลือเกินส่งไปรษณีย์ไหมล่ะ
<laughs> กว่าจะถึงหนูเสียพอดีหนูไม่ได้กินพอดีแม่ส่งไปรษณีย์น้ำพริกยังพอส่งได้แตงกวางอ่ะ
แล้วพออยู่กับใครตอนเนี้ย
อยู่คนเดียวเดี๋ยวไม่รู้ไอ้วิวมันจะมาไหมวันที่10อะมาแบบมาวันเกิดพี่สลา
แล้วไม่ต้องออกไปไหนนะ
แล้ว
โอ้รำคาญจริงๆมันเป็นอะไรเนี่ย ไถเป็นหมาเลย
ไอ้ภูมิเป็นหมาไง
มันเอาหัวไถแม่เป็นหมาหมาพันธุ์เห็ด ตา
มึงคันตาแล้วมึงเอาถ่ายแม่ไหมล่ะ
ฮะ
ควาย
พลอย
หาแม่
กินข้าวยังลูก
ยังเลยรอพี่เบิร์ดส่งข้าวนี่พี่เบิร์ดเลี้ยงข้าวทุกเย็นเลยแม่
โอ้ นะ
แทบทุกเย็นเลย
นะ
ใช่แต่กลางวันหรือตอนช่วงอื่นหนูก็ซื้อบางทีก็อยากทำกับแม่หนูซื้อหม้อหุงข้าวมาใช่ไหมไข่เจียวหนูทำได้แต่ไข่เจียวอย่างอื่นทำไม่ได้วะแม่ ทำไม่เป็น
แล้วอยู่คนเดียวเหรอลูกน่ะ
อยาก ได้อยู่คนเดียว
เออเราไม่ต้องพาใครมาห้องนะ
จะพาใครมาทำไมล่ะ
เออนั่นแหละอยู่คนเดียวสบายใจลูก
แล้ว
แม่ก็เงียบเลยลูกเนี่ยขายของก็เงียบเนี่ย
เพื่อน เหรอหนูก็แย่เหมือนกันแม่บิโก้มันไม่ได้
เมื่อวานเนี่ยแม่ไปซื้อของแล้วหมดกัน9,000เนี่ย
จริงเหรอ
9,000 กว่าที่ตั้ง9,500นะไม่ได้ไม่ได้
แม่หนูบิโก้ไม่ค่อยได้มาตั้งแต่เดือนวันเกิดแล้วอ่ะจนเดือนเนี้ย
อะไรนะลูก
บิโก้มันเงียบมา2 เดือนแล้วอ่ะ
เออ
หนูก็ใช้เงินเก็บอย่างเดียวเลย เข้าเนื้อ
ใช้ประหยัดอย่างอื่นห้ามไม่ต้องไปซื้ออะไรเด็ดขาดนะลูกนะเข้าใจไหมลูก
ไม่อยากซื้อ
ประหยัดไปซื้อประหยัดเลยของเราไม่ใช้ทุกอย่างแล้วคือไม่ต้องไปซื้ออะไรทั้งนั้นเก็บไว้ลูกเข้าใจไหม
มีอะไรใช้หมดแต่กับของกินตอนเนี้ย
ก็กินอย่างเดียวนั่นแหละกินข้าวอย่างเดียวลูก ตรงสบงเสื้อผ้าก็ของใช้ไม่ต้อง
แม่ เดี๋ยวถ้าไปรอบหน้าแม่แบ่งหมูกับผักมาด้วยหนูอยากทำกินเอง
เออ
แล้วตำน้ำพริกให้ด้วย
มาก็เดี๋ยวแบ่งไว้ให้
หนูไม่อยากไปซื้อก็ทำแค่กินแค่แบบ
ทำเองเหรอ เดี๋ยวจะหมักไปให้แล้วไปทอดเอง
ใช่เอาทำเองง่ายๆอ่ะหนูทอดแต่ไข่เจียวอย่างเดียวอ่ะแม่
หมูก็ทำได้ลูกเดี๋ยวแม่หมักไปให้แล้วก็ไปทอดเอง